หลวงปู่ทองดีอนีโค วัดใหม่ปลายห้วยอยู่ที่พิจิตรนะครับ เจ้าคุณนักพัฒนา นะ พระพิสารญาณวงศ์หรือหลวงพ่อทองดีอนีโค หรือบางท่านเรียกว่าหลวงปู่ทองดี พระเกจิอาจารย์นักปฏิบัติและนักพัฒนาชื่อดัง แห่งวัดใหม่ปลายห้วย ตำบลเนินปอ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร นะสำหรับประวัติของท่านเนี่ยนะครับ หลวงปู่ทองดีอนีโค เดิมชื่อทองดีเพชรพิจิตร เกิดเมื่อปีขานเดือนอ้ายวันอาทิตย์ พศสองพันห้าร้อยห้า บิดาชื่อ นายชวีเพชรพิจิตร มารดาชื่อนางสุรินทร์เพชรพิจิตร อยู่บ้านวังกระทิง อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ชีวิตเกิดมาตั้งแต่จำความได้เนี่ยนะครับ เห็นทุกข์ของคนเรา นะเมื่อมีผัวมีเมียก็ทุกข์ นะ ตื่นเช้ามาก็ทะเลาะด่ากันบ้าง เห็นแล้วชีวิตคู่นี้ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย มีแต่ทุกข์ แล้วอะไรเล่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราสงบได้ อะไรเป็นเหตุให้เราสงบได้ คิดตรงนี้แล้วไม่อยากจะมีคู่ชีวิต แล้วคิดอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราได้บวชได้ประพฤติพรหมจรรย์ เราไม่สร้างทุกข์ให้ใคร เพราะไม่มีใครมาติดเชื้อมาเป็นหน่อจากเราอีกต่อไป เราจะเป็นผู้บุกเบิกทุกข์ให้กับคนเขาเหล่านั้น เพราะเรามีขันธ์ห้า เราก็ทุกข์ของเราพออยู่แล้ว พอแม่ตายก็เลยตัดสินใจบวช เมื่อตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ตั้งแต่ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ตามแนวคำสอนของพระพุทธองค์ พอบวชเสร็จก็ไปอาศัยอยู่กับหลวงปู่ศรี ท่านเป็นพระที่ไม่ได้อยู่วัด ไม่มีชื่อเสียง อยู่ในป่า และได้ศึกษาพระเวทกับหลวงปู่ศรี ซึ่งหลวงปู่ศรีท่านเป็นศิษย์ของพระครูวิมลคุณากร หลวงปู่สุขเกสโล แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า พอไปอยู่กับท่านก็สอนปฏิบัติให้พิจารณารูปนามของเรานี้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับใจ โลภเกิดขึ้น หลงเกิดขึ้น โกรธเกิดขึ้น ถ้าเราอยู่ตัวเราได้ หาตัวเรารู้ก็จะรู้ตัว ถ้ายังไม่เจอตัวรู้ เราก็ยังไม่รู้ตัว เพราะเราไม่เข้าใจว่าอะไรคือตัวเราจริงๆ ตอนนั้นหลวงปู่ท่านก็บอกหาดูในใจตนเองว่าใจตัวเรานี้มีโลภเท่าไหร่ มีโกรธเท่าไหร่ มีหลงเท่าไหร่ ก็เลยพิจารณาตามที่ท่านสอนง่ายๆอย่างนี้ เมื่อศึกษาวิชาต่างๆและปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงปู่ศรีจนสิ้นแล้ว จึงได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาพระกรรมฐานกับหลวงปู่เรืองอภัสโล สำนักปฏิบัติธรรมเขาสามยอด ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยมีหลวงปู่ใสปัญญาพโล วัดเขาตำบล อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี และหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ด่านขุนทด นครราชสีมา เป็นศิษย์ครูบาอาจารย์เดียวกัน และได้ศึกษาตำรายากับหลวงพ่อบุญยืนทิตะวิริโย หลวงปู่ท่านเดินธุดงค์ออกหาสถานที่วิเวก เพื่อปฏิบัติธรรมจนถึงจังหวัดชุมพร ปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำเขาครามกับหลวงพ่อมนูน แล้วท่านยังได้ศึกษาตำราพระเวทต่างๆของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่หลวงพ่อเงินมอบให้หลวงพ่อพิษ และตกมาถึงหลวงปู่ทองดี และท่านยังได้กล่าวอีกว่าสหายธรรมของท่านมีหลวงปู่ละไม หลวงปู่ใส หลวงปู่จันทา ซึ่งสหายธรรมของท่านแต่ละรูปต่างมีอายุมากกว่า เก้าสิบ ปีทุกรูป แม้แต่ครูบาบุญชุ่มยังเคยฝากให้ลูกศิษย์นำเครื่องอัฐบริขารและปัจจัยมาน้อมถวาย ที่วัดใหม่ปลายห้วย นอกจากนี้เมื่อญาติโยมจากจังหวัดพิจิตรไปกราบหลวงปู่บุญชุ่ม ท่านยังกล่าวว่าให้ไปกราบหลวงปู่ทองดีที่จังหวัดพิจิตรก็ได้ ไม่ต้องลำบากขึ้นมาหาท่านหรอก หรือปู่ฤาษีเกตแก้วก็ให้ความเคารพในตัวองค์หลวงปู่อย่างมาก โดยในพิธีพุทธาภิเษกท่านจะมาร่วมแทบทุกครั้ง และยังคอยช่วยเหลืองานบำรุงพระศาสนาที่องค์หลวงปู่ทองดีทำอีกด้วย หลวงปู่ทองดีอนีโคเป็นพระผู้ให้มีเมตตาสูง ช่วยเหลือชาวบ้านและส่วนราชการอยู่เสมอๆ และทำกุศลในทางพระพุทธศาสนา ท่านก่อสร้างอุโบสถศาลาหลายต่อหลายวัด ท่านได้สร้างตึกสงฆ์อาพาธมอบให้โรงพยาบาลพิจิตรกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ปรับปรุงต่อเติมสถานีอนามัย สร้างอาคารเรียนให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้แก่พระภิกษุสงฆ์องค์เณรได้ร่ำเรียนศึกษา สร้างอาคารเรียนให้หลายแห่งขุดคลองสาธารณะให้แก่ชาวบ้านได้ใช้ในการทำเกษตรกรรมได้ตลอดปี มีพื้นที่ได้รับประโยชน์จากคลองขุด สาธารณะ ถึง เจ็ดหมื่น ไร่ อีกทั้งยังสงเคราะห์ผู้ยากไร้ตั้งกองทุนอาพาธสงฆ์รวมถึงสิ่งก่อสร้างที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์กว่า หกร้อย ล้านบาท งานสาธารณประโยชน์นะสร้างโรงพยาบาล สร้างอาคารหลวงปู่ทองดีอนีโคหนึ่ง อาคารสงฆ์อาพาธและหอผู้ป่วยอายุรกรรมโรงพยาบาลพิจิตรจังหวัดพิจิตรจำนวนเงิน สี่สิบสาม ล้านบาท จัดซื้อครุภัณฑ์การแพทย์และครุภัณฑ์ทั่วไป รับเป็นองค์อุปถัมภ์ในการดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์มะเร็งรังสีวิทยา และหอผู้ป่วยสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร เริ่มสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะแล้วเสร็จวันที่ สิบห้า มกราคม พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกทั้งเป็นผู้ ก่อตั้งทุนพระพิสารญาณวงศ์เพื่อสงฆ์อาพาธและกองทุนพระพิสารญาณวงศ์เพื่อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริจาคเงินก่อสร้างอาคารประกอบขาเทียมโรงพยาบาลลับแลจังหวัด อุตรดิตถ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ บริจาคเงินสร้างอาคารอำนวยการทันตกรรมเอ็กซเรย์โรงพยาบาลสามง่ามจังหวัดพิจิตร ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้บริจาคเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรพิษณุโลก ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริจาคเงินสร้างสถานพยาบาลค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสโหน ตำบลหนองสโหน อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร เพื่อปรับปรุงและต่อเติมอาคารสำหรับให้บริการผู้ป่วย ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลพิจิตร เพื่อซื้อเตียงคนไข้จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก เพื่อปรับปรุงห้องผ่าตัดและจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เป็นผู้นำบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรพิษณุโลก ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริจาคเงินเพื่อสร้างอาคารหลวงปู่ทองดีอนีโคสอง หอผู้ป่วยอายุรกรรมเจ็ด ชั้นพร้อมอุปกรณ์การแพทย์สำหรับผู้ป่วยโรงพยาบาลพิจิตร สำหรับในเรื่องของการศึกษานะครับ หลวงปู่ทองดีอนีโคเป็นผู้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนในทุกๆปีอย่างสม่ำเสมอ ปีพศสองพันห้าร้อยห ร้อยห้าสิบสอง มอบทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรจังหวัดพิจิตรที่สอบได้ประโยคบาลีสนามหลวง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน สิบเจ็ด ทุน ในงานส่งมอบอาคารเรียนหน่วยวิทยาบริการของวัดพฤกษวรรณโชติการาม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงปู่ทองดีเป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านป่ายห้วย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้นำด้านการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาระดับเข็มทอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนทุกปีอย่างสม่ำเสมอนะครับ นี่คือนะผลงานของ นะหลวงปู่ทองดีมีอีกนะมีอีกเยอะทีเดียวนะครับนะแล้วก็เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระพิสารญาณวงศ์นะ นะนี่คือนะประวัติคร่าวๆนะของหลวงปู่ทองดีอนีโคนะครับ ก็ วัตถุมงคลของท่านนะปัจจุบันก็ได้รับความสนใจนะจากลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมนะครับนะนี่ฮะ นะองค์นี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปหน่อย นี่ครับ